เย้ย เออ
เย้
เออโอ้
ย
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆสีชมพูล่วงผ่านหน้า
โอ้
เอ้า
ตืบ
<laughs> บันนี่เธอตกลงมาพร้อมๆกับฉันเลยนะ
เฮ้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 เสียงอะไรน่ะ
ฉันไงฉันไงทางนี้ทางนี้เงยหน้าขึ้นมา
หน้าขึ้น
เงยหน้าเงยหน้า
ไหนอะ เนี่ยเงยอยู่
หันหลังหันหลัง
หันหลัง
แล้วเงยหน้า
โอ้ ชายเกิลเธอไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
ก็ฉันเพิ่งตกลงมาน่ะตกลงมาตรงนี้พอดีเลย
ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ยเย้ย โอ้ยจะเรียกกันลงมาก็เรียกดีๆก็พอไม่ต้องโยนระเบิดใส่หรอกน่า
อุ๊ยแล้วมาพ่นสเปรย์ใส่ฉันอีกนี่ชายเกิล
<laughs>
เธอลงมานานหรือยังเฮ้
ช่วยเลยมาไอฮัดคิ้วใส่ฉันอีก
อะไรเนี่ย โควิดโควิดนะเออ
เฮ้ย
เฮ้ยไหนๆเราก็อยู่ในหอคอยใกล้ๆหอคอยแล้วชายเกิลเราขึ้นไปดูหน่อยไหม
ก็ดีนะ ฉันก็เพิ่งตกลงมาก่อนเธอแป๊บหนึ่งเท่านั้นแหละตกลงมาปุ๊บฉันก็เห็นสีชมพูร่วงผ่านหน้าปั๊บน่ะ
นี่แน่ นี่แน่
โอ้รอบนี้ game master ใจดีมากเลยส่งเรามา
เห็น
ลงข้างหอคอยแบบไม่ต้องให้วิ่งในเขาวงกตเลยน่ะ
ใช่กั้นไว้หมดแล้วสบายบรื๋อแล้วคราวนี้น่ะ
โอ้วันนี้เกมไวแฮะ
เกมไวที่สุดแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าตัวอะไรจะออกมาน่ะ
ก็ใช่น่ะสิเพราะว่าเราไม่ได้เจอมันก่อนที่จะต้องวิ่งหนีน่ะเพราะเรามาถึงหอคอยกันเลย เอะ โอ้
ที่เห็นแล้วว่ามีตัว
โอ้
เห็นนะเห็นเห็น
นั่นมันหมีหิมะ
เออ
โอ้
หมีไม่อยู่ในกลางเขาวงกตได้ยังไงนะ
หมีหิมะกำลัง เดินมาเดินมา แล้วโอ้
โอ้โฮ
ย อุ้ยเกือบ
เกือบแล้วเกือบโดนกระซวกแล้ว
โดนแล้วไงล่ะ โอ้โอ้ย
เออไม่เอาหรอกบันนี่ไม่อยู่ใกล้หรอกบันนี่เรียนรู้น่ะโอ้โฮ
เอ้ย <laughs> โอ้มันมาทุกมุมเลยแฮะ
ว้า
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกมไวชายเกิลถ้าอย่างงี้พอมันกระโดดมาเราก็ยิงเลยไหม
เอาสิยืดนี่แน่โอ้
ว้าย
เออเออ
ดึงแบบดึงบันนี่ได้ง่ายมากเลยเนี่ย
โอ้โอ้เหลือแต่หัวเธอน่ะเออไม่ใช่เหลือแต่หัวสิยายมันเข้ามาแล้ว โอ้ยนี่แน่ <laughs> เออเออเออมันขึ้นมาแล้วแล้วมันก็ตกน่ะเฮ้ โอ้โอ้ฉันก็ว่ามันต้องเดินอยู่ข้างล่างแน่ๆเลยอุ้ยเกือบไปแล้วยังไงล่ะ บันนี่เมื่อกี้ฉันพยายามจะดึงร่างเธอมาแล้วแต่ว่าร่างเธอสูญสลายไปแล้วอย่าบอกนะว่าเกิดใหม่แล้วนะเอากลับมาแล้ว
อา บันนี่เกิดใหม่แล้ว
ระวังโดนอีกนะอันนี้แน่นี่แน่ เอ ตอนที่มันดึงเธอไปฉันเย้ยอ้าวอ้าว
เฮ้ย
เอ้ยมันมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะ
เกล
ฉันก็เล็งข้างนอกอยู่ตั้งนาน
เธออย่าทำอย่างงี้ ชายเกิลเธออย่าทำแบบนี้สิฉันหลอนน่ะ
เอาไปแล้วจ้า
อาร่างเธอหายไปแล้ว
ฉันเกิดใหม่แล้วบันนี่เมื่อตะกี้อยู่ดีๆมันก็วับ มาข้างใต้ตั้งแต่เมื่อไหร่แบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยน่ะ ฉันว่านะเย้ยมันเอาอีกแล้วมันจับทะลุกระจกได้นะ
โอ้โฮนั่นไงอยู่ข้างล่างแล้ว โอ้โฮ <chuckles> เออยอม
เอ้ ย บันนี่ฉันว่า
ฉันว่า
หอคอยไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วน่ะ
ใช่จริงด้วยแฮะ
เราต้องวิ่งหนีออกจากหอคอย โอ้บันนี่นี่โชคดีนะที่เรารีบวิ่งลงมาทันน่ะ โอ้เธอทำดีมากเป็นแผนที่ดีปิดกั้นมันไว้เลยไหนๆมันอยู่ข้างบนนั้น
นี่
ก็ขังมันไว้ในหอคอยนี่แหละ
นี่แน่ <laughs>
<laughs> แผนการนี้ต้องสำเร็จ
เค อันนี้
ใครจะไปรู้ว่าเราต้องวิ่งหนีย้อนกลับนะไม่เคยวิ่งหนีย้อนกลับเลยนะ
ถูกต้อง ใช่ มันคือการ Reverse Logistics นะชายเกิลนั่นคือการติดตามหรือการขนส่งแบบย้อนกลับอืม
อ๋ออันนี้ขนส่งตัวเองย้อนกลับใช่ไหม โอ้โอ้ฉันรู้สึกแอบสับสนกับทิศทางเป็นพิเศษ
ใช่
โอ้ประตูมิติจะพาไปไหน อ้าว
ปึ๊บ
อาแล้วบันนี่เธอ ไปทางนั้นอุ๊ยชุบ โอ้
อาเห็นไหมเราขึ้นมาบนศาลยายแก้ว
โอ้เจ๋งแฮะ
อะไปต่อ โอเคพร้อมไหม
โอ้พร้อม ฉันกระโดดไปเลยนะเข้าไปแล้วจ้า
1 2 3ไป
ว้าวเจ๋งแฮะมีประตูมิติแบบนี้น่ะ โอ้โอ
พร้อม้หรือยัง
พร้อมแล้วประตูมิติจะพาเราไปไหนต่อ เอ๊ะ
พร้อมนะ1 2 3ปุ๊บ
ชึบ โอ้
<chuckles> ดูสิมันได้แต่มองเราแล้วชายเกิลตอนเนี้ย
มันเป็น จริงด้วยทำอะไรไม่ได้นะสิออกไม่ได้แหละ
ปึ๊บนี่แน่
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
โอ้ๆๆๆๆเหมือนมันจะเดินมาแล้วนะ
โอ้มันหายไปไหนแล้วอ่ะ ฉันว่ามันกำลังจะเดินลงบันไดก็ได้
ไม่รู้มันวาร์ปหนีหรือเปล่า
งั้นเรารีบไป
เราซื้อเวลาได้
ฮะเพราะเธอมีประตู
โอ้
โอ้ตายแล้วมันวาร์ปได้ เฮ้ยบันนี่ให้ตายเถอะแล้วฉันก็ต้องวิ่งย้อนกลับเขาวงกตเพราะมันมาดักหน้าน่ะตายเถอะเราจะไปถึงทางออกไหมเนี่ย โอ้ทางตันทางตัน โอ้ยหวังว่ามันจะไม่วิ่งตามฉันมานะ โอ้โอ้ ให้ตายเถอะสภาพวันนี้ฉันต้องวิ่งวนไปวนมาในเขาวงกตแน่ๆเลยน่ะ โอ้ฉันรู้สึกเสียงมันมาใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นเข้าไปทุกทียายมันดักอยู่หน้าฉัน โอ้ตายแล้วตายแล้ว เจิบเอิบเอิบ เจิบ โอ้ตายเถอะตกใจแทบแย่มาดักหน้าทุกที่เลยน่ะ
ชายเกิล
ว่าไง
ว้าววันนี้เกิดแล้ว
มันก็กำลังกระโดดตามมาอยู่ โอ้ เอ้ย ฉัน
เหมือนได้ยินเสียง
เอ้ย
คริสต์มาสหลอนว้าว
เย้
<laughs> เอาแล้วชายเกิลโดนจัดการไปแล้วน่ะลาก่อน
ฉันว่าเธอก็โดนจัดการแล้วเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ตายแล้วชายเกิลทำยังไงดีน่ะมันทั้งหลอนทั้งน่ากลัวมากเลยนั่นเนี่ย
นั่นน่ะสิแต่ตอนนี้เราก็เกิดใหม่ที่สนามหญ้าข้างนอกแล้วน่ะ โอ้
ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
ทำไมเจ้าหมีมันออกจากหอคอยได้ไวจังเลยน่ะมันมีพลังวาร์ปที่ขนาดเธอมีประตูมิติแล้วนะ
น่าจะวาร์ป ถูกต้องมันน่าจะวาร์ปได้ชายเกิล
ประตูมิติอย่างเดียวคงยังเอาไม่อยู่นะเราจะทำยังไงกันดีน่ะ
แย่มากเลย อืมขอคิดก่อนคิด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  คิดสิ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 คิด
อ๋อฉันรู้แล้ว
ฉันรู้น่ะ นี่
เราอาจจะต้องสร้างประตูมิติตรงนี้แล้วไปออกตรงหอคอยอันนึงแล้วพอมันตามมาแล้วก็วาร์ปจากหอคอยกลับมาตรงนี้น่ะประมาณนั้น
สร้างบ้าน
เธอ
เราก็สร้างหอคอยอีกหอคอยหนึ่งสิ นี่
โอเคเลยโอ้สูงจัง
ปีนปีน
อ๋องั้นเราก็ต้องสร้างประตูมิติที่หอคอยนี้ไปออกหอคอยนู้นแล้วหอคอยนู้นมาออกหอคอยนี้
ชายเกิลเราขึ้นสูงเกินไปน่ะ
โอ้ทะลุแมปน่ะ ใช
ฉันว่าหอคอยนี่คงไม่มีผลน่ะทำอะไรไม่ได้น่ะ
่ อ๋อฉันว่าแผนของฉันน่าจะ work อยู่ เวลามันมาปุ๊บ
ฉันคือบันนี่บันนี่ชายเกิลบันนี่
ใช่ใช่ใช่แผนของเรา
เกิลบันนี่
อ่ะ
บันนี่ไม่ใช่ชายเกิล
โอเคแผนของเราก็คือทำประตูมิติระหว่างหอคอยนี้และหอคอยนู้นน่ะ
แบบนี้เปล่านี่ ปึ๊บ
เราจะไปออกตรงโน้น เอ๊ะ
นี่เราทำใกล้ๆแค่นี้พอเลยพอมาใกล้ๆปุ๊บเราวิ่งไปตรงอื่นเลยง่ายง่ายมาก
โอ้เจ๋ง
นี่ไม่ใช่ ก็นี่ไงเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็กระโดดฟ้าบนี่
เยี่ยมไปเลยแล้วเราก็ถือปืนไว้ด้วยเวลามันมาปุ๊บ เราออกอีกประตูหนึ่งแล้วเราก็พร้อมยิงมันเลย
ดีมากเริ่มเลยมา
work ตอนนี้เฝ้าดูมันอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะฉันยังไม่เห็นมันนะ
เรายังไม่เห็นนะ
เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนของหอคอยหรือมันอยู่ตรงไหนของเขาวงกตมันอาจจะหลงทางอยู่ก็ได้น่ะ
ชายเกิลเราล่าแม่มดเลยดีกว่ามาเร็ว
โอ้โอ้ล่าแม่มด
แผนนี้
นี่มันเฮ้ยฉันเห็นหัวมัน
ใช้ได้ มันเป็นปีศาจร้าย ยิ่งปีศาจร้ายแบบนี้เรายิ่งจัดการได้ง่ายเลยโอ้โฮมันวาร์ปอีกแล้ว
โอ้ฉันว่ารู้สึกว่ามันวาร์ป นี่มันวาร์ปมาถึงนี่แล้วมันวาร์ปมาไวมาก
นี่แน่
นี่เน่นี่เน่นี่เน่
นี่แน่ นี่แน่
ฉันได้ยินเสียงฟลิงเมื่อไหร่นั่นแหละคือมันวาร์ป
นี่แน่
ว้ายโอ้ฉันยิงผิดเล็กน้อยโอ้ยมันวาร์ปมาแล้วบันนี่มันอยู่หลังเธอโอ้
นี่แน่ผนึกวิญญาณ
โอ้
<chuckles> ในที่สุดบันนี่ก็สามารถผนึกวิญญาณได้แล้วนะ
สุดยอดความไวเป็นของปีศาจโอ้งั้นเธอไวกว่ามันงั้นเธอก็เป็นปีศาจอีกตัวหนึ่งอะสิ
<chuckles> มันนี่ผนึกไว้ในไหนรู้ไหม
<laughs> อยู่ไหนเหรอ
นี่อยู่ในกาน้ำร้อน อานี่
<laughs> เหมือนเป็นหม้อ
เราก็เอากานี้ไปถ่วงในน้ำ
หมอผีหม้อ ไอ
นี่แล้วก็ถ่วงน้ำก็จบคราวเนี้ยเราไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
โอ้เจ๋งไปเลยแฮะคล้ายๆกับหม้อดินในหนังผีเลยน่ะ
ใช่หลังจากนี้เราก็สามารถกลับบ้านได้โดยไม่ต้องกังวลแล้วชายเกิล
กลับบ้านโดยใช้ประตูมิติ
นี่มาเข้าทางนี้
เออ
3 2 1วันนี้ไปแล้ววี
โอ้เธอหายไปแล้วฉันจะไปด้วย